สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ ก่อนจะไปหัวข้อเรามาอัปเดตสภาพแวดล้อมในประเทศเยอรมันนะคะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ก็ให้เห็นบรรยากาศสวยๆไปด้วย แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทางและก็ข้อคิดสำหรับสาวๆที่จะมาใช้ชีวิตกับหนุ่มในต่างแดนในยุโรปแล้วแต่ประเทศไหนคะ ก็จะมีเรียกว่า ก็จะมีเอ่อสิ่งที่เราอาจจะต้องรู้นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแชร์เกี่ยวกับสามีฝรั่งที่เขาก็มีฐานะดีเนาะเขาก็แต่งงานกับสาวไทย ซึ่งสาวไทยเนี่ยก็มีลูกติดสองคน อืม ชีวิตก็น่าจะดีนะคะ จนกระทั่ง <laughs> เขาเพิ่งแต่งงานกันมาได้แค่ประมาณหนึ่งปีนะ อันนี้คือปัญหาก็เกิด คือผู้หญิงก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะ เขาแต่งงานกับเรามาเนี่ย เขารักเราหรือเปล่า หรือว่าเขาแต่งงานมาเพื่อที่จะมาเรียกว่าลดหย่อนภาษีสำหรับคนโสดในประเทศเยอรมัน อย่างที่บอกนะ ต้องจ่ายภาษีแพงมาก ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนที่มีอยู่นะ แต่ว่าสามีของเขานี่เงินเดือนก็เขาบอกว่าเน็ตๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น อืม เยอะนะ เยอะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมเขาถึงมีความรู้สึกว่าเหมือนน้อยใจหรือเหมือน เหมือนแบบผู้ชายไม่ได้รักเราแต่แค่จะเอาเรามาเพื่อลดหย่อนภาษีเขาบอกว่าเขาแต่งงานมาแล้วเนี่ยสามีเขาเนี่ยชอบแชทคุยกับผู้หญิง ก็คุยแบบคนนั้นคนนี้เหมือนเหมือนแบบไม่ได้รักเขาแค่เอาเขามาเป็นอ่าเป็นค่าลดหย่อนอย่างที่บอกเนาะเขาก็มีการมาระบายในเพจซึ่งก็เป็นปัญหาของเอ่อผู้หญิงในต่างแดน เราเออเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เผื่อใครที่กำลังดูใจกับหนุ่มเยอรมันหรือหนุ่มประเทศอื่นๆที่เขาดูเหมือนเขารวย แต่มาปุ๊บแต่งงานกับเราแต่ไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นหรืออะไรงี้เราจะทำให้เราคิดมากแล้วก็เครียดปวดหัวนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยคิดว่าคงไม่รักเราแหละคง คงจะเอามาเพื่ออะไรประมาณอย่างนั้นนะ แล้วก็จะเราก็อยากจะบอกว่าหนึ่งผู้ชายที่เขายอมแต่งงานกับเราอะคือเขาต้องเสียสละนะ เพราะว่าอันนี้บอกไว้ก่อน ถ้าเกิดคุณไม่ได้เซ็นสัญญาก่อนแต่งงาน อันนี้เราไม่รู้ว่าเขาเซ็นหรือไม่เซ็นนะ แต่ถ้าเขาไม่ได้เซ็นสัญญาก่อนแต่งงานเนี่ย เราว่าเขาก็น่าจะรักเรานะ อืม เขาว่าผู้ชายคนนี้ก็น่าจะรักเราแหละ นะคะ แต่ว่าด้วยความเจ้าชู้ของเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้คนหนึ่ง ถ้าคนเยอรมันเนี่ยถ้าเขาไม่รักใครเนี่ยเขาจะไม่แต่งงานง่ายๆนะ เพราะว่า เขาจะต้องมีการ อันนี้พูดถึงถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาว่าเราไม่ได้รับไม่รับอะไรของเขานะ กว่าเขาจะเอาเรามาแล้วเรามีลูกติดด้วย ถ้าคุณลองนึกย้อนนึกอีกมุมหนึ่ง มัวแต่น้อยอกน้อยใจว่าเขาไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น คุณลองนึกดู เรามีลูกติดตั้งสองคนแล้วเขาการันตี เรามาเนี่ยแต่งงานกับเราด้วยเนี่ย บางคนเนี่ย <laughs> อยู่ไปเถอะเขาก็ไม่แต่งก็มี แต่ถ้าเราคิดในแง่ดีเนี่ย การที่จะเอาผู้หญิงคนหนึ่งกับสามชีวิตมาเพื่อที่จะมาแค่ เรียกว่าอะไรนะ แค่ลดหย่อนภาษีเราว่าไม่น่าจะใช่ นะคะ หรืออาจจะใช่ก็ได้ อันนี้คุณก็ลองคิดสองแง่สองมุมนะ คุณจะได้ไม่ต้องเครียด แต่ถ้าเกิดคุณ ได้มาจนถึงขั้นนี้แล้ว คุณจะกลับลำ เราว่าถ้าเป็นเรานะ เราไม่กลับหนึ่ง เราก็ต้องไปเรียนภาษา อันนี้เพิ่งคบกันได้หนึ่งปีก็อาจจะภาษา อย่างที่บอกเราจะอายุเท่าไหร่เราก็ต้องเรียน ถ้าเป็นคนเยอรมัน เราก็ต้องไปเรียนภาษา เพื่อที่เราจะหางานทำแล้ว ถ้าเกิดดูมันไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะ แยกทาง ก็แล้วแต่คุณอยากจะไปหาผัวใหม่ก็ได้ ถ้าคุณโอเคแล้ว นะคะ แต่สองอย่างเลย ลูกเรามาที่เนี่ยเขาการันตีเนี่ย คุณก็ต้องให้ลูกคุณเรียน มันมีสวัสดิการที่ดีกว่าแน่นอน อันนี้เราบอกเลย ถ้าเรามานึกถึงว่าน้อยอกน้อยใจเขาไม่รักเราเนี่ย หนึ่งสิ่งเลยคือความอดทน อันเนี้ย มันต้องใช้ความอดทนแล้วแหละ คุณจะมาน้อยอกน้อยใจแล้วแบบ เออจะหอบลูกกลับไปหรือ เออ โกรธเขางอนเขาหรืออะไรเงี้ย คือ ก็ ก็แล้วแต่คุณนะ แต่เป็นเราเราไม่กลับ ในเมื่อเรามาแล้ว มาจนถึง แบบนี้แล้ว แล้วจะบอกว่า เออ ฉันจะ ฟ้องร้องได้ไหม ฉันก็จับได้ว่าเขามีชงมีชู้อะไรเงี้ย ที่ต่างประเทศ ฟ้องชู้ไม่ได้ค่ะ แยกก็คือแยกต่างคนต่างแยก แค่เขาบอกว่าไม่รักเราแล้วเนี่ย เขาก็แยกทางกับเราได้เลย ฟ้องอะไรไม่ได้ค่ะ ก็คือแยกทางกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเราลองคิดสองแง่สองมุมนะว่าถ้าเกิดเขาจะเอาเรามาเพื่อแค่ลดหย่อน แต่เอามาเอาสามชีวิตมาอยู่กับเขาแล้วเขาต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะเนี่ยเราว่ามัน เราว่ามันก็ เขาก็ ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะ แต่เขาจะเขาจะไม่รักเราอันนั้นเราก็บอกไม่ได้ อยู่ที่ตัวเราถ้าเป็นเราอย่างที่บอกก็ไปเรียนแล้วก็หางานทำ แล้วก็ให้มันยืนได้ด้วยตัวของตัวเองคุณก็ไปหาผัวใหม่ก็แล้วแต่คุณ แต่ลูกของเราน่ะต้องให้เขาเรียนที่นี่เขาจะได้ เรียกว่า ได้สวัสดิภาพสวัสดิการที่ดีแล้วก็ได้การศึกษาที่ดีด้วยเราว่ามัน มันต้องอดทนเพื่อลูกแหละงานนี้ นะคะสำหรับกรณีนี้นะ อย่างที่บอกว่ารักเราหรือเอาแค่เราเอาแค่มาเป็นค่าลดหย่อนเนี่ย เราก็บอกได้เลยว่าคุณก็ต้องคิดสองแง่สองมุม ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดเขาแค่ลดค่าลดหย่อน เราว่ามันก็ อาจจะ ไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าเขาเอาเรามาตั้งสามชีวิต แล้วก็แต่งงานกับเรามา แล้วก็เอาลูกเรามาด้วยสองคน เราต้อง ให้โอกาสเขาให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ใช้ความอดทนให้มากที่สุด ไหนๆก็มาแล้ว บางคนเนี่ยก็อยากให้เขาแต่งงานขอแต่งงานก็เขาก็ไม่เคยได้แต่งงาน บางคนก็ อาจจะอยากแต่งงานเพื่อเป็นทางผ่าน แต่ก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเรามีโอกาสแบบนั้นแล้ว เราจงสู้ต่อไปเถอะ ใช้ความอดทนเพื่อลูก แล้วก็อดทนเพื่อตัวเราเอง เพื่ออนาคตข้างหน้า นะ ผู้ชายไม่ดีเราก็หาใหม่ได้เยอะแยะ แต่ว่าลูกเรามาแล้วเนี่ย ให้เขาได้รับสิ่งดีๆเนี่ย เราว่าน่าจะ เอ่อ เพราะว่าสิ่งโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆนะ เราจงแบบ คว้าเอาไว้แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ก้าวต่อไป นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่เราก็คิดว่าถ้าเป็นเราเราก็สู้ต่อ อดทนไปให้มัน เอ่อได้ช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนแล้วเราก็ค่อย มันไปกันไม่ได้เราก็แยกทางกัน แต่อย่าเพิ่งไปรีบร้อนอย่าเยอะอะไรอย่าเพิ่งนะ ก็มันคาไว้อย่างนั้นแหละ แยกกันอยู่ก่อน นะคะ เราก็อยากจะ เรียกว่าให้ให้ลองคิดสองมุมสองด้านนะ คุณ คิดเห็นอย่างไรนะ ลงคอมเมนต์ด้านล่างนะ เราว่ามีหลายคนแหละที่มาแล้วแบบน้อยอกน้อยใจ หลายอย่างอุปสรรคต่างๆ เยอะแยะมากมายในต่างแดนเนาะ ไม่ใช่จะสวยหรู ไม่ใช่ว่าเขามีเงินเยอะเรามาแล้วเราจะมีความสุข อู้ปัญหาเยอะ แต่สิ่งสวยๆก็มีอยู่นะ อย่างเช่นธรรมชาติในแต่ละฤดู ก็จะมีความสวยงามอย่างฤดูใบไม้ร่วง ก็จะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะสวย แล้วก็จะมีโอกาสได้ไปเที่ยวในทุกๆฤดูนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนที่จะมาใช้ชีวิตด้วยกันที่ ในต่างแดนนะ ไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ แล้วก็เราอย่าลืมให้กำลังใจตัวเราเองให้ เยอะๆนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.